เฮ้อเฮ้อในที่สุด ก็ผ่านไปได้แล้ว เย้ เย้ เย้ผ่านด่านไอ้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 เปรตตรงนั้นได้มันเหมือนแบบเราเอ่อชนะเกมนี้เลยฮะ <laughs> ตอนนี้มาดับที่ระดับความยาก nightmare เลยนะฮะ ก็คือฝันร้ายเลย ผมนี่กลับไปฝันร้ายเนี่ย ถ้าผ่านตรงนี้ไม่ได้ โอเคฮะ ก็กราบสวัสดีครับทุกคน ผมเจ็ดเอง วันนี้เราอยู่ที่เกม Roblox ใน map กบกระโดดและเช่นเคยฮะ หวังว่า part นี้เป็น part สุดท้ายในการที่เราจะไม่ได้เจอกันใน map นี้นะฮะ ดูข้างหน้าสิมีอะไรหมุนๆเต็มหมดเลย โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะฮะ หวังว่า part นี้เราจะสามารถจบเกมนี้ได้นะไปะลุย โอเค ข้างหน้ามี เอ่อ นั่นแหละ ตาย ตายไป ก็เยอะฮะกบผม ข้างหน้าไม่มีใครอยู่สูงกว่าผมเลยเนาะ โอเค ตรงนี้เราต้อง ใช้ sense นิดนึงฮะ เราต้องใช้ sense ในการเป็นกบนิดนึง การที่เราเป็นกบผ่านมาได้หนึ่งร้อยสี่สิบด่านเนี่ยน่าทำให้เราแม่นยำในการกระโดดมากยิ่งขึ้นเนาะ อืม ผมว่าไม่ใช่อะ เบาไปฮะ เบาไป โอเค ผมต้องจำความรู้สึกพวกนี้ไว้ฮะ มันด่านฝันร้ายอ่ะ น่าจะฝันร้ายสุดๆเลยฮะ อืม แค่นั้นยังไม่ผ่านเลยฮะ เฮ้ย มันยากมากเลยเนี่ย เห็นเป็นแผ่นโดดง่ายๆแบบเนี้ย คือแบบ มันต้องกะระยะซึ่งมันยากมากเลย แถมแผ่นก็ดันเล็กลงเรื่อยๆด้วย เฮ้ แต่มันเทียบเทียงการเป็นกบสองร้อยสี่สิบดาว ไอ้ร้อยสี่สิบดาวของผมไม่ได้หรอกฮะ โอ้ ตรงนี้ยากแฮะ โอ้ ยากจริงฮะ ตรงนี้ยากจริง โอ้ เฮ้ย มันโดดให้พอดีเป๊ะๆ ยังไงวะ เฮ้ย โอ้โห ไม่ได้วะ กบผมโดดอันใส่อันสีแดงไม่ไม่หยุดเลย ผมชอบสีแดงอะดิ เฮ้ย ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย ฮึบ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆนี่ไง โอ้ แม่เจ้า โอ้ แม่เจ้า มันก็อยู่นิ่งๆ ทำไมเราโดดไม่ได้วะ เอ้ย my god มันต้องโดดได้ได้ให้ได้ position ที่ perfect ภายในการกระโดดในครั้งแรก เอ้า ก็ผม นั่งไม่เต็มตูดอะ โอ้ ค่อยๆกระตึ๊บไปฮะ ได้ยังไงอะ ผมก็นั่งนิ่งๆนี่ เมื่อกี้ทุกคนก็เห็นป่ะว่าผมก็นั่งนิ่งๆ เอ้ยอย่าล่วงนะเฟ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ใจเย็นฮะ ฮะฮะ ฮะ ฮะ เมื่อกี้นึกว่าถึงแล้วแต่ผมลืมไอ้คิดตรงที่ที่มันจะเลื่อนระหว่างที่เราอันนี้เลย กดสุดแรงตรงเนี้ยตรงนี้ผมบอกแล้วกดสุดแรงโอ้โหตรงนี้อย่างเปรตเลยฮะ วู้ วู้ ตรงนี้มันด่านกบลอดช่องชัดๆ โอ้โห วู้ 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 บอกเลยฮะอีกหลายศพอะตรงตรงเนี้ย แล้วไปอันอย่างเงี้ยกบมันชอบลื่นด้วยดิ เออแล้วมันไปช่องเนี้ยกบมันชอบลื่นด้วยดิ ผมว่าผมต้องไปสุดสุดใจวะ ผมว่าผมไปวัดตรงนู้นดีกว่า โอ๊ยกระเบาไป โอ้มกลมมง อุ้ย ก็เบาไป โอ้ โอ้ my god โอ้เร็วไป โอ้เบาไป โอ้ โอ้โห เวียนว่ายตายเกิดฮะ บอกเลยว่าแกไปฝันแน่ เอ้ย กบบอกฉันเกลียดด่านนี้ สุดแรง เย้ เย้เย้มาก็มาก็มา อะไรอะ ไปดิเอาไปไม่ทัน วู้ วู้ ไม่ไม่ได้ไม่ได้เบาไป เดี๋ยวไม่ต้องรอวะอ่ะผมรอกันผมเห็น สีเขียวข้างล่างอะ ก็มันทำอะไรปะ เนี่ย อันนี้คืออะไรอะ โอ้โหมันดักตูดกบนี่หว่า นี่มันจุดดักตบ นี่มันจุดดักกบชัดๆ ไปกบไปฉันฉันกำลังตลก ผมจะไปแสดงตลก อุ้ยเกือบ ตูดติดไฟเลย โอ้โห เมื่อกี้นึกว่าพอดีนะตอนแรกผมก็เห็นว่าพอดีอู้ลงแน่ๆเมื่อไอ้ไอ้เมื่อกี้จากการคาดคะเนมาแล้ว ลงชัวร์ป้าบร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ไหนได้ ลงเหว หมูห้าห้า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 ห้าห้า ตอนนี้เสียงกบขำกำลังหลอนประสาทผมอยู่อะ เฮ้ยตอนนี้ตอนนี้กดเบาๆมันก็เบาจริงๆโอ้โหพ่อคุณ เปลี่ยนยุทธเป็นยุทธการจากกระโดดเกาะตรงนั้น กระโดดแม่งตรงนี้เลย เออง่ายกว่าเยอะเลยเนาะทำไมเราไม่คิดได้ในทีนี้วะ โอ้โหตรงนี้ ตรงนี้กระโดดผ่านได้ปะเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง ตรงนี้เราเริ่มชำนาญแล้ว อือหือทีนี้เบาไปฮะผมไปปล่อยตอนมันลงมาพอดีอะดิ เนี่ย นี่ไง คาดคะเนระยะองศา คาดว่าไปไม่ถึงโกงไม่ได้ เล็งก่อนฮะเล็งก่อน เฮ้ย เฮ้ยว้า โอ้ฮ่าฮ่าฮ่า มู มูฮ่า มูฮ่า อุ้ยตรงนี้แอบยากนะเนี่ย ไม่ต้องแอบหรอกมันยากอะ อ้าวโห ต้องกระโดดแล้วต้องระวังลอดช่องด้วยแถมไม่มีเวลาให้กด เล็งต่อด้วยฮะ โอ้เกลียดลอดช่องจัง ไม่ชอบลอดช่อง อ่ะเฮ้อ เดี๋ยวไปประชิดประชิดหน่อย เฮ้ย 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 แป๊บนึงแป๊บนึงดูก่อนดูได้ก่อนโอเคโอเค ผมไม่รู้จะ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  อุทานเป็นคำว่าอะไรแล้วเป็นคำว่ากบแล้วกัน อึ๊บ อึ๊บยะ ฮึบโอเค ฮึบ ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า สู้ความเร็วกบตัวนี้ไม่ทันหรอกอันนี้มันด่านกบเจ็บตีน นี่ไม่ไม่ไม่ต้องเจ็บกบกระโดดไปตายเองไม่ไม่จริงๆด่านเนี้ยไม่ต้องวางมาให้เจ็บก็ได้เดี๋ยวก็โดดลงไปตายเอง ไอ้ตรงตรงนี้ต้องแรงหน่อยฮะตรงนี้ต้องแรงหน่อย เหมือนมันจะอยู่ใกล้นะถ้าเกิดวัดจากระดับสายตาแล้วแต่มันอยู่เออมันก็อยู่ใกล้อะ เมื่อเมื่อกี้กดไปซะเยอะเลยนึกว่าจะอยู่ใกล้ที่ไหนได้ก็อยู่ไกลเอาเรื่องอยู่นี่หว่า ไม่มันอยู่ใกล้พอตัวเลยนี่หว่าโอเคอันนี้ไม่ได้เนาะประมาณจุด power ได้ฮะ ก็ไม่เท่าไรนี่หว่า ไอไอไอเป็ดนี่สิยาก โอ้นั่นไงว่าแล้วมันต้องยาก โอ้โหขาขม เกิด เกิดมาดันดันขาใหญ่ซะงั้น ขาใหญ่แถวนี้กบคุม เอาคุยกระโดดลงไปตายเองเลยเป็นไงผมไม่ยอมให้มันโดนผมหรอกรุ่นนี้ก็โดดลงไปตายเอง อือหือ โอ้ยจะเบาไปให้มันมีสเปซเวลากดไอ้นี่หน่อย เอ้ยชอบกระโดดไปตายเองกบบ้า กบไม่ดี เอากบ จะขำไม่ออกนะ กบผมจะกลายเป็นกบอาฆาตแล้วนะโอ้ย เป็ดเอ้ย มันยังมีดักตรงนั้นอีกเหรอ แต่มันไม่ได้หรอก กบตัวนี้มันขี้โกงอะดิ กบตัวนี้มันจะขี้โกงฮะ เอ้ยเบาไป กบผมลิ้นยาวไม่ใช่เหรอลิ้นตวัดได้ป่ะแบบตวัดระหว่างแพลตฟอร์มเนี่ย นี่เป็นไง เป็นไง โอ้ สั่งเวยสั่งเวยให้ด่านเดี๋ยวด่านมันน้อยใจฮะแบบไม่มันไม่มีคนตายให้ด่านนี้เลยโอ้น้อยใจเลย โอ้ยนิดเดียวฮะผมปล่อย spacebar ไม่พันว่ะ โอ้ man โอ้เชีย โอ้ไหนจ๊ะ จริงๆเอาให้มันมาติดกับอันนี้ก็ได้นะจริงๆคนก็โดดไปตายอ่ะ เอ้ยโดดเบาไป อันนี้ก็เบาไปเหมือนกัน อันนี้นะอันนี้นะเอออันนี้แรงไป ผมไม่รู้ว่าไอ้ map นี้มันเล่นในโทรศัพท์ได้ปะถ้าเกิดมันเล่นได้มันคงจะยากสุดใจเลย นานผมเล่น พี ซี ผมว่าผมมีความคล่องแคล่วที่สูงนะแม่งยังยับเละขนาดนี้เลยผมไม่อยากคิดสภาพว่าถ้าเกิดคนเล่นในมือถือมันจะเป็นแบบยังไงอะ แบบโอ้โหอ้วกอะ ขนาดผมสามารถแบบเมาส์เงี้ย scroll เงี้ยได้เลยแบบเลื่อนอย่างนี้ได้เลย แม่งอย่างอย่างนี้อ่ะ คิดสภาพเล่นในในมือถือ ถ้าคุณผ่านได้คุณแม่งโคตรยอดกบอ่ะ ผมผมตั้งให้คุณเป็นหัวหน้ากบเลย เออเฮ้ย ช่วยด้วย แนะนำให้มาลองเล่นไหมไม่ฮะดูมาเล่นก็พอแล้วอย่าอย่า อย่ามาเล่นไอ้ด่านเปรตอย่างเงี้ยโคตรเกลียดเลยฮะโคตรเกลียดด่านเปรตแบบนี้เลย แนะนำให้เล่นแค่ด่านแรกๆพอนะด่านหลังอย่าอย่าทรมาน แม่งทรมานตัวเองเปล่าๆอะ เกลียดผมเกลียดอะไรไหมผมเกลียดมุมกล้องมันอะเนี่ย เนี่ย โคตรเกลียดมุมกล้องเลยมันไปทางไหนวะก็คือต้องโดดข้ามข้างหน้าไปใช่ปะ เนี่ยโคตรเกลียดมุมกล้องเลยอะ ผมเกลียดมุมกล้องด่านเปรตตรงนี้มากเลยมุมกล้องมันชนกำแพงแล้วมันก็แบบเห็นแต่ตูดกบอะเนี่ย เนี่ยเนี่ยเห็นเห็นเห็นกบเนี่ยตึ๊ด เอ้าเมื่อกี้โดดไม่ขึ้นเหรอ แล้วด่านแม่งยั้งสูงเลย ดูสิด่านแม่งยันสูงเลยดูดิ แล้วแบบก็ดันทำสีมากลืนกับโทนหลังด้วย พวกคุณคาดหวังอะไรกันอยู่ครับเนี่ย <laughs> ว่าคุณคาดหวังอะไรกันอยู่ครับเนี่ยจริงอย่างอย่างน้อยเอาเอาให้สีมันตัดกันหน่อยก็ได้จะได้ดูจะได้ดูง่ายๆถ้าเกิดทางทางคือมันบัดซบแบบแบบไอ้แบบนี้แล้วก็ขอให้มันดูง่ายๆหน่อยก็ ก็ดีนะ อุ้ยพลาดอะไรอะ แต่มุมกล้องมันอร่อยเหาะด้วยดิ เอ้า บัดซบจริงๆ เอ้า เอ้าตัวผมเป็นหม่ง เอ่อกบ กบขี้โกงก่อน มองไม่เห็นเลยอย่างเงี้ยมุมกล้องมันจะเป็นสภาพแบบไอ้แบบเนี้ยแล้วมันก็จะมองไม่เห็นทางไปข้างหน้า เห็นแต่หัวกบอะ <laughs> ผมเห็นแต่หัวกบ อุ้ยนึกว่าจะร่วงซะแล้ว อันนี้มันมองลำบากมากเลยอะ คือมันต้อง มันอยู่ระยะไหนอะ ประมาณนี้เนาะ เออว่ะ มีแต่ความเจ็บปวดอยู่ในแววตาผมอะ ไม่เล่นแล้วโว้ย พอแล้ว น่าจะมาได้เท่านี้ฮะ ด่านแบบนี้มันทรมานเกินไปที่จะเล่นอะ ดูสิ ดูอย่างนี้มันอาจจะแบบมันไม่ค่อยกลืนนะแต่เนี่ยแต่มาแบบเนี้ย เห็นปะ ทุกคนเห็นไอ้สี่เหลี่ยมข้างหน้าคุณปะ เนี่ย ทุกคนเห็นสี่เหลี่ยมข้างหน้าคุณปะ เนี่ย ดูดิ อ่ะ เนี่ย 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 เห็นปะ แม่งกลืนเว้ย มันกลืนแล้วมันดูอย่างยากเลยอะ แถมแบบดูดิ มุมกล้องผมเห็นอย่างเงี้ย เวลาเอาตูดไปกำแพงเงี้ย เนี่ย มุมกล้องอยู่แค่เงี้ย แล้วผมจะเห็นแบบ ตื้อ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  ตื้อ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  ก็ได้มาได้แค่นี้นี้ฮะ ถึงด่านที่ร้อยห้าสิบพอดีเป๊ะๆเลย ข้างบนก็ยังมีด่านอีกเยอะเลยฮะ ผมก็ได้แค่นี้แหละฮะ ตามความสุดความสามารถหมดแล้ว แต่มันก็ไม่ไหวจริงๆฮะ สำหรับวันนี้ สำหรับแมปนี้ก็จะเป็น part สุดท้ายที่เราจะมาเล่นกันนะฮะ แล้ววันนี้ผมก็ขอตัวเป็นกบฮะ ในภารกิจนี้ผมเป็นกบไม่สำเร็จฮะ ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม